สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟแฟกะทะรั่วนะคะ จะมาชวนทำยำมะม่วงกะปิน้ำปลาหวาน อ่า ใช่แล้วแหละ โอเค วัตถุดิบ ก็จะมี กะปินะคะ ที่ทำเป็นตัวแบบน้ำปลาหวานนะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีกะปิอีกชนิดหนึ่ง เป็นกะปิน้ำพริกกุ้งหวาน ก็จะมีปูม้าแบบลวกแล้วนะ มะม่วง อ่า เลือกใช้มะม่วงมันนะคะ ไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวนะ แล้วก็จะมีหอมแขก ขึ้นช่าย มะนาว ปรุงรส น้ำปลานิดหน่อย ชูรสนิดๆ โอเค เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำปลาหวานกัน ทำน้ำปลาหวานนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน จากนั้นด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะเคี่ยวตัวน้ำปลาหวานนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกะปิ ตัดรสเพิ่มรสชาติอีกหน่อยนะคะ ใช้น้ำตาลทรายผสมลงไปด้วย นี้เราก็จะเคี่ยวตัวน้ำตาลกับเครื่องให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็พอเข้ากันได้ดีแล้วเราก็ไปเตรียมยำกัน น้ำตาลได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มยำกันเลย ขั้นตอนแรกก็จะใส่ ตัวน้ำยำลงไปก่อนนะคะ ประมาณสักหนึ่งกระบวย สองกระบวย โอเคค่ะ สองกระบวย จากนั้นก็จะเป็นมะนาว มะนาวนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยผงนัวนะคะ น้ำปลา จากนั้นก็พริกป่น แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมได้ที่เราก็จะใส่ มะม่วงลงไปเลยนะคะ หอมแดง ขึ้นช่ายคลุกลงไปเลย ปูม้าลงไปเลยนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่จานเลย จัดใส่จานกันค่ะ เราก็ตักยำใส่ลงไปในจานเลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะกับเมนู ยำมะม่วง น้ำปลาหวานกะปิ